หวังเฮ่อตี้และแองเจล่าเบบีสองดาราจีนชื่อดัง ได้แต่งชุดไทยอย่างหล่อสวย หลังเดินทางมาที่เมืองไทย เพื่อถ่ายทำรายการ Keep Running ร่วมกับเหล่าดาราจีนชื่อดังอีกหลายท่านนะคะ งานนี้นอกจากจะช่วยโปรโมทการท่องเที่ยวของไทย และยังหนุนส่งชุดไทยที่กำลังมาแรงจากกระแสลิซ่านุ่งซิ่น ให้โด่งดังยิ่งขึ้นไปอีกค่ะ ก็ทำเอาแฟนคลับกรี๊ดไปตามๆกันนะคะ เมื่อหวังเฮ่อตี้ แองเจล่าเบบีและไปลู่สองนางเอกสาวชื่อดัง ร่วมด้วย ดารานักร้องชื่อดังชาวจีนอีกหลายท่าน เดินทางมาถ่ายทำรายการ Keep Running ในเมืองไทย ระหว่างวันที่ 10-12 มิถุนายน 2566 นี้ค่ะ รายการ Keep Running นะคะ ก็เป็นรายการวาไรตี้ชื่อดังของประเทศจีน ถือเป็นรายการ Running Man เวอร์ชันจีน ซึ่งการถ่ายทำรายการ Keep Running ในครั้งนี้นะคะ จะเป็นตอนพิเศษที่ถ่ายทำ mission ต่างๆ ในประเทศไทยค่ะสำหรับดาราจีนชื่อดังที่มาถ่ายทำรายการ Keep Running ตอนพิเศษที่เมืองไทยในครั้งนี้นะคะ จากข่าวระบุว่ามี 10 คนนะคะ ได้แก่ หวังเฮ่อตี้ ไปลู่ แองเจล่าเบบี ข่ายสวีคุน ฟ้านเฉิงเฉิง ซ่งเว่ยหลง โจวเฉิน ซ่งอวีฉี เฉินจัวเสวีย และซันนี่ ศิลปินไอดอลชาวไทยที่โด่งดังอย่างมากในเมืองไทย ร่วมด้วย อูกิ ที่เป็นสมาชิกของรายการ และมินนี่ ที่มาเป็นแขกรับเชิญค่ะ และล่าสุดนะคะในวันที่ 10 มิถุนายน ก็มีภาพที่โด่งดังเป็นไวรัลบนโลกโซเชียลก็คือ ภาพของหวังเฮ่อตี้ หรือดีแลนหวัง พระเอก F4 จีน สุดหล่อเวอร์ชั่นล่าสุด และแองเจล่าเบบีสวมชุดไทยไปถ่ายทำรายการที่เมืองโบราณ ซึ่งทั้งสองนะคะ ต่างก็ดูหล่อและสวยแบบตะลึง จนหลายๆคนนะคะ ถึงกับจับเป็นคู่จิ้นกันเลยทีเดียวค่ะสำหรับการที่เหล่าดารานักร้องชื่อดังชาวจีนเดินทางมาถ่ายทำรายการ Keep Running ในเมืองไทยนั้น นอกจากจะช่วยโปรโมทการท่องเที่ยวของไทย สู่สายตาชาวจีน ที่เป็นหนึ่งในตลาดหลักแล้ว ยังเป็นการหนุนส่งซอฟต์พาวเวอร์ชุดไทยที่กำลังมาแรงจากกระแสลิซ่านุ่งซิ่น เที่ยวเมืองกรุงเก่า เมื่อต้นสัปดาห์ให้โด่งดังในระดับโลกยิ่งขึ้นไปอีกค่ะ
Twilight, my only, my bestie. You fall into my love. Let me if you want tonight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 , tonight. Let me if you want tonight.